สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่6เนาะครับ วันพุธเดือนเมษาเนาะครับ65ครับ พามาอัปเดตเรื่องกรงเรื่องหยังเนาะครับ กรงก็ กรงนกเขาชวาก็ นี่เนาะครับเป็นทรงกรงนกเขาชวานะครับ นกเขาใหญ่ใส่ก็ได้ครับ นกเขาใหญ่เป็น นกต่อดินกำลังพอดีพองามเนาะครับ ช่วงกลางๆใบนี้อยู่ที่กลางๆใบนี้อยู่15นิ้วครับ ความสูงก็อยู่ที่10ถึง11นิ้วนะครับ ตีนกรงก็อยู่13อันนี้ก็ ตีนกรง12ช่วงกลางๆ13ถึง14สูง10นิ้วเนาะครับ ทรงคือกันเนาะครับ แต่ว่าขนาดใหญ่ขนาดน้อย ฝาประตูก็ ฝืดแน่เนาะครับ ตัวนี้เป็นงานใหม่จริงเนาะครับพื้นรางเป็นงานใหม่จริง อันนี้หัวกึ่งอันนี้หัวกึ่งเป็นคือเป็นจังซี่ผมตัดเนาะครับ ผมตัดแล้วลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดให้มันเป็นสั้นเตี้ยเนาะครับ ปกติมันสิเป็นแบบนั้นเนาะครับ มันสิเวลาเราห้อยมันสิสูงโพด นี่นะครับ กรงนกเขาใหญ่ก็เฮ็ดไว้ให้อาจารย์ใบละ670เนาะครับ2ใบแล้วก็ ใบ350เนาะครับใบหนึ่ง กำลังไล่เฮ็ดอยู่นะครับไม้ไผ่ก็ครบ ตอนนี้ขาดอยู่อย่างเดียวเนาะครับ ขาด นี่เนาะครับ ขาดแป้นตัวนี้เนาะครับเพราะว่าแป้นยังออกไปเอาบ่ทันได้นะครับ ตอนนี้เกมแล้วครับพ่อลูกพาเพลินถือกักตัวเรียบร้อยนะครับ แฟนติดโควิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้กักตัวอยู่บ้านนะครับนี่ครับ ปอแดงมาอีกแล้วครับ นี่นะครับ พาให้เบิ่งกรงไว้พร้อม ชัดเจนชัดเจ๋วเลยครับห้ามเข้าแต่ว่าผมเขาบ่ได้ว่าห้ามออกเนาะเขาห้ามเข้าอย่างเดียวผมออกคือเก่าครับ บอกแค่หน้าบ้านนี่แหละเนาะครับเนาะเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์เพิ่น ขนาดออกจากป่าแต่ดงก็ยังติดเสยเนาะครับ ตอนนี้ กงกับอาจารย์ท่านใดสั่งก็รอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มกักตัวมาตั้งแต่วันที่3เนาะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ ช่วงวันอาทิตย์นี่แหละครับวันอาทิตย์วันเสาร์นี่แหละครับเริ่มกักตัวมาตั้งแต่มื้อนั้น ตัวเขาได้ปล่อยกักตัวได้ก็ ดีบ่สงกรานต์พอดีแล้ววะครับบัดนี้มันก็สิปิดติดสงกรานต์ ไม้อิหยังผมก็หายังบ่ทันครบเนาะครับพวกเครือไม้จังซี่ก็ หามายังบ่ทันครบเนาะครับ อยู่ในนี่10กรงเนาะครับแต่ว่ามันได้แค่สองนี่อยู่ มันยังบ่ทันใส่ยังบ่ทันครบอันนี้เส้นเดียวเพราะว่าเครือไม้เอามายังบ่ทันพอเนาะครับ ก็กะว่ามาขดวงแรกไว้แล้วๆเขากะละมังจังซี่ไว้แล้วๆเนาะครับ ก็ค่อยที่ออกไปเอาเครือไม้อีก บัดนี้ แฟนมาตรวจ ติดโควิดก่อนนะครับขนาดออกจากป่านั่นนี่ครับอาจารย์ท่านใดยังบ่ทันติดก็ ระวังเนาะครับผู้ใดฉีดวัคซีนแล้วก็ดีเนาะครับ บ่อันตราย อันนี้อยู่แต่ป่าก็ยังติดออกป่าดูๆยังติดเนาะครับ ใจสิขาดนำต่อนกเขาแล้ว นี่แหละครับกรงก็ตัวนี้เป็นหัว เป็นไอ้เอาทิมเมอร์แลนเอานะครับ อีกตัวหนึ่งเฮ็ดเป็นหัวมนเนาะครับ มันสิเบิ่งงามต่างกันเนาะครับ แต่ว่าทรงคล้ายๆกัน ต่างกันแค่ความใหญ่เนาะครับ สีน้อยเนาะครับ
เสียงอะไร
เอาละครับ เดี๋ยวจั่งใด มื้อนี้พ่อลูกพาเพลิน พ่อลูกพาเพลินก็พามาอัปเดต นี่นะครับ การเฮ็ดกอกเฮ็ดกรงขาดตัวใดเนี่ย
พ่อ
ฝากออกไปภายในอะไรครับ
ได้ยินเสียงอะไรป๊อกป๊อก
ไม้ไผ่อิหยังก็เตรียมเรียบร้อย มันได้อยู่เจ็ดกรงเนาะครับ ตอนนี้
น่ะ
ได้อยู่ที่เจ็ดกรง
ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกในนั้นน่ะ
นี่นะครับ
ไหน
ขึ้นไปแล้วสาม ยังอยู่หั่นห้ากรง ยังอยู่หั่นห้ากรงนะ วันนี้ก็ส่งเทื่อละ 10 คือเก่าล่ะครับ เอาจั่งใดเดี๋ยวก็พ่อลูกพาเพลินอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับ ชีวิตการเป็นอยู่จั่งใด ผู้ใดบ่ทันติดก็ดีใจนำเนาะครับ ผู้ติดซีซั่นนี้ก็บ่รอดครับ ตอนนี้ผมรอดอยู่กับลูกสองคนเนาะครับ เทิงเลี้ยงลูก ซักผ้า ล้างถ้วยเนาะครับ เพราะว่าแฟนกักตัวอยู่บนบ้านอย่างเดียวเลยเนาะครับ เอาละครับ เดี๋ยวขอตรวจ ATK ให้ลูกสาวก่อนเนาะครับ แป๊บหนึ่ง นี่เนาะครับ อุปกรณ์การตรวจ ที่เริ่มแหย่หูดังแล้ว ใครจะแหย่รู แล้วจะร้องไห้ไหม ไม่ร้อง
เมื่อกี้แหย่มืดๆแล้วหนูไม่ร้อง
โอ้ ไม่ร้อง ครับผม นี่พ่อลูกพาเพลินกันลาก่อนละครับ
เมื่อกี้หนูอัด